สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมในโลกอนาคตทุกท่านนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีประเด็นร้อนมากๆเลยนะคะ ที่เป็นไวรัลทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วย เนื่องจากยอดขายเครื่องซักผ้าจาก แอล จี พุ่งกระฉูดขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาและพุ่งสูงเนี่ยในรอบ สิบ ปีด้วย และไวรัลในตอนนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วัยรุ่นและวัยทำงานเนี่ยในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเนาะเขาเซลฟี่กับเครื่องซักผ้าค่ะ รวมไปถึงยังถ่ายรูปนะใส่เสื้อผ้าแบบสไตล์ วาย ทู เค นะคะ ที่เราเนี่ยไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้เลย วันนี้นะคะทีมงานนะทันข่าวในโลกอนาคตเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่เพื่อไปสืบหาความจริงกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไปดูกันค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะกับเครื่องซักผ้าค่ะทำไมยอดขายพุ่งขนาดนี้คะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่ทราบทางบริษัท แอล จี มีเคล็ดลับพิเศษหรือเปล่าคะเอ๊ะหรือว่าลงหน้าหน้าทองไว้หรือเปล่าคะ
นั่นสิคะ
มีค่ะ เรามีเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับทุกอย่างจะอยู่ในเครื่องซักผ้าของเรานะคะ คือช่วงเนี้ยค่ะ
ยังไงคะ
ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้านะคะของเรากันมากมายเลยอะค่ะ ก็เลยทำให้แบบว่าได้รับความไว้วางใจแล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นจากคุณลูกค้าค่ะ
อ๋อ อย่างงี้นี่เองค่ะ ยังไงนะคะ ยังไงนะคะ ขอรื้อออกมาดูได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
รู้ได้ไหม
อ่ะยังไงเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูการทำงานของเครื่องซักผ้าของเรานะคะ ว่าเป็นยังไงทำไมทุกคนถึงติดใจซื้อเครื่องซักผ้า
อยากดูแล้วค่ะ
แอลจีนะคะ
ไปเลยค่ะ อยากดูแล้วค่ะ
ไปค่ะไป
ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก วาย ทู เค หัวใจหลักของเครื่องซักผ้าจาก แอล จี ก็คือ มอเตอร์ Direct Drive Inverter ค่ะ มอเตอร์ต่อตรงที่ไม่ใช้สายพาน ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้การทำงานของเครื่องซักผ้าเงียบยิ่งขึ้น สามารถซักผ้าช่วงเวลาไหนก็ได้ มอเตอร์แบบ Direct Drive จาก แอล จี ยังช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานที่จะช่วย save ค่าไฟให้กับผู้ใช้งานอีกด้วยค่ะ และนี่แหละค่ะทำให้เครื่องซักผ้ามีความทนทาน ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน ให้เครื่องซักผ้า แอล จี อยู่คู่ทุกช่วงเวลาของคุณนะคะ
มีหน้าล่ะค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือวัยทำงานชาวไทยเนี่ยช่วงนี้เนี่ยหันมาถ่ายเซลฟี่กับเครื่องซักผ้านะคะแถมยังบอกอีกด้วยว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยใช้มาตั้งแต่เด็กๆจนโตกันเลยทีเดียวและช่วงนี้เนี่ยเป็นกระแส วาย ทู เค แบบนี้ด้วยเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็ใส่เสื้อผ้าตอนที่สมัยตัวเองยังเป็นเด็กและตอนนี้ก็ยังใส่ได้ชุดก็ยังดูใหม่อือหืออยากทราบแล้วค่ะว่า แอล จี เขามีเคล็ดลับอะไรเดี๋ยวเราเนี่ยไปตามดูกันต่อดีกว่าค่ะ
ขอทำกระแสหน่อยนะคะ ชุดเนี้ยค่ะใส่มาตั้งแต่ สิบถึงสิบสอง ปีที่แล้วนะคะ เนี่ยก็ยังดูใหม่เหมือนเดิมเลย
มากแม่
โอ้โฮ ทำไมเสื้อผ้าถึงอยู่ได้นานขนาดนี้คะ
ว้าว
มีเคล็ดลับอะไรบ้างคะเนี่ย
เคล็ดลับก็คือระบบการซักของ แอล จี ของเรานะคะ เรามีรูปแบบการซักนะคะ ที่เรียกว่า Six Motion DD นะคะ เป็นรูปแบบการซักที่ซักสะอาดเปรียบเสมือนการซักด้วยมือของเรานั่นเองค่ะ
อ่า เลิศ
การซักแบบเหมือนการซักด้วยมือของเรานะคะ นั่นก็คือตัว Six Motion เครื่องซักผ้าส่วนใหญ่อะค่ะ เขาจะเป็นแค่รูปแบบเดียวนะคะ ก็คือหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวา เครื่องซักผ้าของ แอล จี อะค่ะ สามารถทำรูปแบบการซักได้ถึง หก รูปแบบ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับการซักด้วยมือของเรานั่นเองค่ะ แต่ละรูปแบบจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะ รูปแบบแรกค่ะก็คือ stepping นะคะ stepping เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการขจัดพวกรอยเปื้อนต่างๆนะคะ สมมติว่าถ้าเกิดว่ามีคราบสกปรกเนี่ย ตัวเนี้ยก็จะช่วยในการแบบขจัดคราบนั้นออกไป แล้วก็อีกหนึ่งคุณสมบัติของเขาก็คือช่วยในเรื่องของการลดรอยยับของผ้าได้ด้วยนั่นเอง สเต็ปที่สองค่ะจะเป็นตัว tumbling นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการซักแบบปกติทั่วไปในกรณีที่เราใส่เสื้อผ้าที่ไม่ได้มีสกปรกมากนะคะ รูปแบบเนี้ยก็จะทำงาน รูปแบบที่สามค่ะ เป็นรูปแบบ rolling นะคะ นั่นก็คือเขาเรียกว่าการซึมกันนะคะ ระหว่างตัวเสื้อผ้ากับตัวผงซักฟอกให้เข้ากันได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ รูปแบบต่อมานะคะ จะเป็นรูปแบบตัวสวิงนะคะ อันเนี้ยในกรณีที่เราอะซักผ้าบอบบาง ไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าขนสัตว์ หรือว่าผ้าที่เรากลัวการเสียหายนะคะ รูปแบบของตัวสวิง ตัวเนี้ยเขาก็จะเข้าทำงานนะคะ เพื่อลดความเสียหายของผ้านั่นเอง และต่อมาค่ะ รูปแบบที่ห้า Scrubbing จะเป็นตัวช่วยในการละลายผงซักฟอกได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการซักเสื้อผ้าด้วยการขัดถู ก็จะช่วยทำให้เสื้อผ้าเนี่ยสะอาดยิ่งขึ้น ไปจนถึงรูปแบบที่หกค่ะ อันนี้ก็คือรูปแบบสุดท้ายนะคะ Filtration นะคะ เวลาที่เราซักผ้าเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ต้องมีการที่จะทำให้ผงซักฟอกนั้นหายไปนะคะ รูปแบบนี้ก็จะเปรียบเสมือนกับการบิดผ้านะคะ เพื่อเอาคราบผงซักฟอกนั้นออกนั่นเองค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือทั้งหมดนะคะของรูปแบบการซักนะคะที่เหมือนกับการซักด้วยมือของเราเอง ก็จะทำให้เสื้อผ้านะคะที่ซักเสร็จออกมาเนี่ยมีความสะอาดและก็ถนอมผ้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้ย คุณผู้ชมคะ ขอตามกระแส วาย ทู เค สักหน่อยนะคะ หลายๆท่านเนี่ยคงเห็นภาพแล้วก็เข้าใจได้ง่ายเลยนะคะ ว่าทำไมเนี่ยเครื่องซักผ้าจาก แอล จี เนี่ยถึงมียอดขายสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศและของทั่วโลกแบบนี้เนี่ย เพราะนอกจากการทำงานที่ทั้งทนทานและประหยัดไฟเนี่ยยังทำให้เราเนี่ยหวนนึกถึงวันเก่าๆ และยังใส่เสื้อผ้าในวัยเด็กได้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องซักผ้าที่อยู่คู่กับคนไทยเนี่ยมาอย่างยาวนาน และคิดว่าคงจะอยู่คู่กับคุณเนี่ยไปตลอดกาลแน่นอนค่ะ และนี่นะคะก็คือ แอล จี Life Go ค่ะ ทันข่าวในโลกอนาคตนะคะ ในอนาคตเนี่ยจะมีข่าวเด็ด หรือว่าข่าวประเด็นร้อนอะไรอีก เราจะมาอัปเดตให้ทุกคนนะในโลกปัจจุบันได้ทราบกันค่ะ
และดิฉัน อ้าย นรมน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เครื่องซักผ้า แอล จี ใช้งานได้อย่างยาวนาน อยู่คู่กับคุณในทุกช่วงเวลาของชีวิต ดิฉันนางสาวน้ำค้างนิ่มมณีรัตน์ยินดีให้บริการค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือนี่เลยค่ะ แอดไลน์นะคะ แอล จี Chatman สามารถติดต่อได้ทุกที่ทุกเวลา ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับสโลแกน แอล จี ของเรานะคะ Better Life for All นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่ดีกว่าสำหรับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ